โอ้ พันห้าร้อยล้าน ใครเคยสุ่มได้มั้งครับแบบนี้ หนึ่งจุดห้า บี อ่ะ เอาละครับวันนี้เราจะมาสปินเหมือนเดิมนะฮะ ที่พี่หายไปนานนั่นก็คือรหัสพี่โดนแฮ็กนะฮะ Facebook พี่โดนแฮ็กนะครับผมทุกคน โอ้กว่าจะกู้กลับมาได้นะครับ ไปกันต่อดีกว่า ไปสปินแล้วก็ไปทำภารกิจครับผม โอ้เหนื่อยมากกว่าจะกู้กลับคืนมาได้ เดี๋ยวไปดู หมู่บ้านดีกว่า เป็นไงมั่ง โอ้ very good ยังไม่ได้สร้างอะไรเลย ขอสร้างก่อนนะ เดี๋ยวหาเงินก่อนนะฮะ หาเงินเพื่อไปปั่นการ์ดกันนะครับผม ไปคูณแปดสิบผม let's go อือหือค้อนเกือบมา ไปเว้ย โอ้โห ไม่มาวะ ไป อือหือ คูณแปดสิบนะเว้ย เอ้ย หมูมานี่ โอ้โห คูณแปดสิบนะเว้ย โอ้โห ไม่มาวะ เฮ้ย โอ้โห ขอ โอ้โห เงินสปินจะหมดแล้วอะทุกคน อะไรครับเนี่ย เฮ้ย คูณแปดสิบ โอ้โห very good ทำไมมันเกลืออย่างนี้ ค้อนมาหน่อยดิ โอ้โห มันเกลือ สปินจะหมดแล้ว โอ้โห เกลือครับ เกลือ โคตรเกลือ โอ้โห เดี๋ยวขอลดสปินก่อนนะฮะ ตอนนี้ สปินขอไปที่ เท่าไหร่ดี ห้าแล้วกัน ไม่ไหวแล้วอ่ะ คือแม่งแบบเกลือมากช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรนะฮะ พอตั้งแต่ พี่กลับมาเล่นอีกครั้งนะฮะ หลังจากโดนแฮ็กไป หมูมาหน่อยดิ โอ้โห หมูยังไม่มาเลยคิดดูดิ คูณห้าของเรา โล่เพิ่งจะมานะฮะ เป็นอะไรไม่รู้นะครับ พี่ พี่น่าจะเปลี่ยนเฟซใหม่นะ มัน มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง โอ้โห ค้อนเพิ่งจะมา เกือบไม่รอดนะครับทุกคน บ้านใครไม่รู้ขอตีหน่อยนะจ๊ะ ตกไป <coughs> โอ้ very good อืม สปินมาแล้วจ้า สปินมาหกสิบเว้ย โอ้ เกลือมาก โดน โดนไปเกือบ เกือบพันสปินนะ ประมาณพันสปินนะเสียไปเมื่อกี้ไม่ได้เลยเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
กดทีละแปดสิบ โอ้ เกลือมากอะช่วงนี้ เป็นไหมฮะ เพื่อนๆเป็นกันไหมฮะ ช่วงนี้ทำไมเกลือจัง มาพิชิตไปลากกรัดใหม่กันนะฮะ รางวัลใหญ่กรัดทอง ไป ไปลากกรัดทองกัน ไปครับผม let's go ขอหน่อย โอ้โห ขอหน่อย โอ้โห อืม ขอหน่อย เออ โอ้โห เพิ่มเป็นสิบสิ อืม ขอหน่อยดิ โห เอ้ย สปินจะหมดแล้ว ยี่สิบ มาดิวะ หมู เออ พอกดคูณยี่สิบแล้วหมูมาเลยนะ ขอปล้นหน่อยจ้า ไม่ได้ปล้นนานแล้ว อืม โอ้ ได้ทุกดอกเลย โอ้โห มาวะ มาวะ คูณยี่สิบ มาวะ มาวะ โอ้ย เท่าไหร่ โอ้ พัน
<laughs> This is great banter. It
หน่วยสิบร้อยพันหมื่น หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน สามสิบล้านหกร้อยพันหกร้อยล้านนะครับ อือ <coughs> ปล้นครั้งแรกนะ อือ เด้งเด้งเด้งไป มาล่ารางวัลกันครับ อุ้ย ขึ้นไปอยู่ที่เก้าครับทุกคน อุ้ย ได้ทัวร์นาเมนต์บรอล เปิดมาได้อะไร โอ้โห ได้ได้มาสิบห้าล้านนะทุกคน มายี่สิบล้าน บาลากาทองกันจ้า ไปต่อคูณยี่สิบเหมือนเดิม ขอยี่สิบอีกสักรอบวะ อือโอ้โห ไปไป ขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยน กลับมาที่ห้าเหมือนเดิม สูตรนี้ยังใช้ได้เหมือนเดิมไหม โอ้โห มันเกลือจังวะ จริงๆคูณห้ามันต้องมาดิ สูตรเราอะ คูณห้าไม่มาเลยเพื่อนๆดูดิ หมูค้อนอะไรไม่มาเลย คูณห้ามาหน่อย เอ้ยโถเอ้ย very good หมูมาดิ เออ โอ้โห กว่าจะมาได้หมู แทบร้อง ปนไปปนไปจ้า ตรงนี้ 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 เออ เออ มา ตรงนี้ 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 โอ้โห ได้ หีบไม้ อื้อ <coughs> กัดทอง ขุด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  ได้มาเท่าไหร่ สี่สิบสี่ล้านเอง ไป ขอไปสปรินต์ต่อให้มันจบไปเลยดีกว่า ไม่ไหวแล้ว จัดหนักไปเลย คูณยี่สิบเหมือนเดิม ไป อือมา เออ วิขออยู่อันดับต้นๆแล้วกัน อืม การ์ดทองมาเว้ย การ์ดทองมาเว้ย การ์ดทอง โอ้โหสามสิบห้าล้าน การ์ดทองของฉัน ขึ้นไปอยู่ที่อันดับที่สามนะครับผม สปินจะหมดแล้ว very good เกลือมากงานนี้ ดาวยังอยู่ที่สามพันดาว เฮ้ย ขอการ์ดทองหน่อยดิ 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 โอ้โหเจ็ดสิบล้าน ได้มาอีกสี่ห้าปิ้นนะฮะ ตอนนี้รวมมีเท่าไหร่สองพันล้าน จะอยู่อันดับที่สี่นะฮะตอนนี้ สปินไป ทีละยี่สิบ สูตรเราสูตรใหม่ยี่สิบยี่สิบ โล ยี่สิบ ค้อนด้วย เออ เฮ้ย สูตรใหม่มาว่ะเพื่อน เพื่อนเพื่อน ทีละยี่สิบอ่ะ เออ ก็จัดว่าดีอยู่นะ สูตรคูณห้าไม่ค่อยมานะทุกวันนี้ น้อยนะครับ ต้องหาสูตรใหม่นะครับผม อืม ทุบไปบ้านขอทุบก่อนนะ อืมเขามีแรดว่ะ ได้มาหกล้านนะฮะ ขอนเด้ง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 ไป อืม เออ ได้มายี่ห้าร้อยยี่ห้าเอ็ม อืม ได้มาอีกร้อยห้าสิบสปิน ลงทุนหนัก ลงทุน <coughs> ลงทุนหนักนะฮะ เฮ้ย ผีน้อยเด้งมาดิ เออ ผีน้อย เออ ลงทุนหนักมันต้องได้ดิวะ มิติใหม่แห่งการคูณ เออ ได้มาอีกสองร้อยเอ็ม เด้งไปยาวๆ ได้มาอีกไหม โอ้โห ไม่ได้สองร้อยห้าสิบสปิน เฮ้ย ไปยี่สิบเหมือนเดิม ยี่สิบเหมือนเดิม เอาให้มันกระจ่างไปเลยสูตรเนี้ย คอนมาอีกแล้ว เออ สูตรยี่สิบนะครับทุกคนตอนนี้ สูตรคูณยี่สิบมาแล้ว คูณห้านี่เอาไปแล้วนะ ต้องหาสูตรใหม่ น่าจะได้นะฮะ สูตรคูณยี่สิบนะครับ เพื่อนๆลองไปเล่นกันดูนะฮะ สูตรนี้มาอยู่นะฮะ มาบ่อยอยู่นะฮะ หมูค้อน หมูค้อนมาอยู่ อืม มาแล้ว สปินมาอีกแล้ว สองร้อยห้าสิบ วู้ฮู้ very good เด้งไปจ้า ตอนนี้กดขอกดยี่สิบยาวๆไปนะฮะ ขอกดยี่สิบ ยี่สิบยาวๆไป อืม สี่ร้อยห้าสิบสปิน จะได้ไหม ไปลุ้นกันทุกคน ไป ได้มีอีกสามร้อยกว่าสปินนะฮะ ไป คูณยี่สิบยาวๆไป นี่ไหม โล่มาอีกแล้ว พอคูณยี่สิบแล้วมัน มันจะติดของมาตลอดเลยฮะ ทั้งค้อน ทั้งโล่ ทั้งหมู มันจะมาบ่อยขึ้นนะ เอ้ย ผีแคสเปอร์มา อุ้ย อุ้ย ลูกแก้วมาอีกสี่ร้อยครับ ขึ้นมาอยู่อันดับสามเหมือนเดิม สปินไป ค้อนมาอีกแล้วทุกคน หืม โล่ มาไหม มาดิ โหเหรียญ มา ของมา สปินจะหมดแล้วเว้ย ของมาสิวะ เราต้องเชื่อมั่นยี่สิบ ยี่สิบบาททุกอย่าง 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 เออ หมูมาดิ เออ very good คูณน้อยแต่มาบ่อยนะฮะ ปล้นมาจ้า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  ฮู้ฮู้เออ ฟ็อกซี่เอามาเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ล้าน พันสองร้อยล้านนะครับทุกคน อืม แก้วเด้งมาอีกแล้ว